ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ลือกันหนักเลยนะ Gamba Osaka จ่อจะเซ็นแข้งไทยคนแรกไปญี่ปุ่น โดยกันนี้หลังจากสโมสร Gamba Osaka ประกาศทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางชับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ล่าสุดกระแสนะครับผมบอกได้เลยว่ามาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางสโมสร Gamba Osaka ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นนั้นเล็งเซ็นกฤษดากาแมนแนวรับห้องเครื่องทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสาม ปีไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้หรือช่วงเลกที่สองของเจลีกญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งหากการเจรจาสำเร็จเนี่ยจะทำให้กฤษดากาแมนจะกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์บนถิ่น Gamba Osaka ทันที ที่สำคัญแล้วทางทัพฉลามชลยังยืนยันนะฮะหากต้องเสียนักเตะคนสำคัญไปที่ญี่ปุ่นก็จำเป็นจะต้องหาเร่งเร่งหาผู้ที่อยู่ระดับใกล้เคียงกับเขาเพื่อจะมาทดแทนในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์กฤษดากาแมนไปเจลีกญี่ปุ่นกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ กัปตันทีมชาติไทยพุ่ง Top เก้า ประกาศผลรางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย โดยการนี้ธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยได้รับคะแนนเป็นอันดับเก้าของทวีปเอเชียในปี สองพันยี่สิบสอง โดยอันดับหนึ่งก็คือชอนเฮืองมินดาวยิงทีมชาติเกาหลีใต้จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งไททันสปอร์ตสื่อในประเทศจีนแจ้งผลคะแนนการจัดอันดับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าแห่งทวีปเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ซึ่งงานนี้ธีราทรบุญมาทันเนี่ยที่กลับจากสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสศึกเจลีกของญี่ปุ่นพาบุรีรัมย์คว้าสามแชมป์พร้อมกับพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยล่าสุดนั้นพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่เจ็ดเหนือเวียดนามในครั้งนี้ซึ่งธีราทรก็คว้าอันดับเก้าผู้เล่นทรงคุณค่าของทวีปเอเชียเทียบเคียงกับทางทาเคฮิโร่โทมิยาสึแบ็กตัวเก่งของอาร์เซนอลส่วนแชมป์อันดับหนึ่งเป็นของชอนอ่าชอนเชืองมินนะฮะและก็เป็นแชมป์สมัยที่หกติดต่อกันสำหรับอันดับอื่นๆมีดังต่อไปนี้ เมนดี้ทาเบรมีอันดับสองชาเรมอันดอชาวีอันดับสามคิมมินแจอันดับสี่คาโอรุมิโตมะอันดับห้าไดจิคามาดะอันดับหกริสึโดอันอันดับเจ็ดและก็ทาเคฮิโร่โทมิยาสึอันดับแปดในครั้งนี้ อ่าผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าธีราทรบุญทันของเราติดหนึ่งในคนทรงคุณค่าในครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มาโน่ใส่ชื่อธีรศักดิ์ทำวีซ่าเตรียมจะไปลุยศึก ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ แล้ว ยังคงให้การติดตามดาวรุ่งจากทางการท่าเรือ เอฟ ซี อยู่ทุกเกมสำหรับมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยแชมป์อาเซียนคัพสองสมัยในปี สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบสอง โดยล่าสุดเจ้าตัวนี้จะใส่ชื่อต้นธีรศักดิ์เผยพิมายหัวหอกที่ถือกำเนิดในจังหวัดนครราชสีมาทำวีซ่าก่อนจะลุยฟุตบอลรายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ เท็น แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตกโดยดาวเตะที่เคยสร้างประวัติศาสตร์เป็นแข้งอายุน้อยที่สุดทำแฮตทริกในศึกไทยลีกสามด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีกับอีก ยี่สิบสาม วัน หลังจากตะบันคนเดียว สาม ลูกในเกมที่พรามแบงคอกเปิดบ้านชนะธนบุรียูไนเต็ดไป สามต่อสอง เมื่อเดือนตุลาคมปี หกสาม และล่าสุดก็เพิ่งจะยิงไป หนึ่ง ประตู ช่วยการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอโปลิศเทโร เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้นักเตะรายนี้จะกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าของทัพช้างศึกที่จะมีการคุยกับทางบรรดาแป้นนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยว่าจะเลือกใครไปโดยมีธีรศิลป์แดงดา อดิศักดิ์ไกรสอน สุพนัทเหมือนตา สุภชัยใจเด็ด ปรเมศวร์อาจวิไล และก็ธีรศักดิ์เผยพิมาย ที่เจ้าตัวนั้นเกือบจะติดทีมชุดอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง แต่ถูกคัดออกวันสุดท้าย สำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตก ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ เท็น Men Championship ยู เอ อี สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี ที่ทีมชาติไทยได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันกับอีก สิบเอ็ด ชาตินั้นประกอบไปด้วย ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบีย ปาเลสไตน์ อิรัก ซีเรีย เยเมน บาห์เรน คูเวต จอร์แดน เลบานอน และก็โอมาน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอ เอฟ ซี Confirm Asian Cup สองพันยี่สิบสาม หวดแข้งช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง เอ เอฟ ซี ทำการยืนยันกันแล้ว ว่าทาง เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้าย ที่ประเทศกาตาร์จะฟาดแข้งกันในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งความเคลื่อนไหวในการแข่งขันฟุตบอลระดับทวีปเอเชีย รายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ โดยล่าสุดทาง เอ เอฟ ซี หรือสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว ทั้งนี้ในส่วนของระยะเวลาในการแข่งขันและก็วันแข่งขันที่แน่นอน จะมีการเปิดเผยออกมากันอีกครั้ง โดยต้องรอผลการแข่งขันในการประชุมกับเจ้าภาพอย่างประเทศกาตาร์ช่วงเดือนมีนาคมนี้ สำหรับการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้าย ทีมชาติไทยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ชาติ ที่ผ่านเข้ารอบร่วมกับทางกาตาร์ ญี่ปุ่น ซีเรีย เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี จีน อิรัก โอมาน เวียดนาม เลบานอน จอร์แดน อินโดนีเซีย ปาเลสไตน์ อุซเบกิสถาน อินเดีย ฮ่องกง บาห์เรน มาเลเซีย ทาจิกิสถาน และก็คีร์กิสถานในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินชี้แจงจังหวะมงสเตนิโอจูเนียร์เกม บี จี ดวลกับบุรีรัมย์ โดยการนี้ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินชี้แจงเหตุการณ์และก็การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่ บี จี ปทุมเปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ ศูนย์ต่อสอง ในศึกไทยลีกนัดที่ สิบแปด เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินได้ชี้แจงเหตุการณ์ในเกมดังกล่าวว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าหรือไม่ซึ่งเกิดขึ้นในช่วง สิบห้า นาทีจังหวะที่สเตนิโอจูเนียร์กองหน้าของ บี จี ปทุมขึ้นมงประตูตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยจังหวะแรกผู้ตัดสินในสนามตัดสินให้ประตู บี จี ปทุมไปแล้วเป็นประตูตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากนั้น วี เอ อาร์ ได้มีการตรวจภาพหรือว่าตรวจสอบภาพอ้างอิงจากกล้องโกไลน์และกล้อง สิบแปด หลาที่ วี อาร์ ใช้วิเคราะห์โดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้ เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนครับกันจากมุมกล้อง สิบแปด หลาภาพที่หนึ่งสามารถตีเส้นได้ทาง วี อาร์ เองก็ได้มีการตีเส้นที่เท้าของเบรวินซูรากากองหลังบุรีรัมย์ตัวสุดท้ายไม่รวมผู้รักษาประตูโดยหากมองจากการตีเส้นแล้วจะเห็นได้เลยว่าเท้าของสเตนิโอจูเนียร์ได้มีการยืนเหลื่อมเส้นที่ได้ทำการตีขึ้นมาอย่างไรก็ตาม วี อาร์ เองก็ได้มีการใช้ภาพจากมุมกล้องโกไลน์ประกอบนะฮะเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น จะมาข้อที่สองจากมุมกล้องโกไลน์ซึ่งไม่สามารถตีเส้นล้ำหน้าได้เนื่องจากโปรแกรมยังไม่รองรับระบบตีเส้นของกล้องโกไลน์ จะเห็นได้เลยว่าในจังหวะที่ชวัฒน์วีรชาติกองกลาง บี จี ปทุมมงทำประตูเท้าของสเตนิโอจูเนียร์ได้ยืน เลื่อมอยู่บนเส้นหกหลาพอดิบพอดีซึ่งใกล้เส้นประตูมากกว่าเรบินชูราก้าผู้เล่นคนที่สองฝ่ายรับหลังจากนั้นสเตนิโอจูเนียร์ได้มีการบ่งซ้ำทำประตูจากการเซฟของนพพลละครพลผู้รักษาประตูของทางบุรีรัมย์ทำให้ วี อาร์ นั้นได้พิจารณาเคสนี้ได้ว่ามีการล้ำหน้าโดยอาศัยความได้เปรียบจากตำแหน่งล้ำหน้าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งการพิจารณาล้ำหน้านั้นเกี่ยวข้องกับการเล่นถือเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริง Factual Discretion หรือว่า วี อาร์ สามารถแจ้งผู้ตัดสินให้กลับคำตัดสินได้เลยตาม วี อาร์ Protocol สำหรับสถานการณ์ในศึกไทยลีกหลังผ่านไป สิบแปด นัด บุรีรัมย์เนี่ยยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงเก็บไปได้ทั้งหมด สี่สิบแปด แต้ม ขณะที่ บี จี ปทุมเก็บไปได้ ยี่สิบห้า แต้ม หลังอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนในครั้งนี้ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ฉลามชลจับมือกับทาง Gamba Osaka พัฒนาลูกหนังทุกมิตินะ โดยสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ประกาศเซ็นสัญญาร่วมเป็นพันธมิตรกับสโมสร Gamba Osaka ทีมชั้นนำแห่งศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นเพื่อเป้าหมายในการยกระดับและก็พัฒนาสโมสรไปสู่การเป็นทีมชั้นแนวหน้าของทวีปเอเชียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมิสเตอร์ทาดาชิโอโนะประธานสโมสร Gamba Osaka มิสเตอร์มาซาฮิโร่วาดะผู้จัดการทั่วไปสโมสร Gamba Osaka และก็มิสเตอร์ฮิเดคาสึซาซากิรองประธานบริษัทพานาโซนิกสปอร์ต พร้อมด้วยคุณวิทยาคุณปื้มประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี คุณวิทยาเลาหกุลประธานพัฒนาเทคนิคสโมสรชลบุรี เอฟ ซี และคุณจิรศักดิ์โจมทองผู้ในการฝ่ายการตลาดและก็สื่อสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เป็นตัวแทนจากทั้งสองสโมสรในพิธีการสัญญาครั้งนี้ โดยมิสเตอร์ทาดาคาชิโอโนะเนี่ยประธานสโมสร Gamba Osaka ได้กล่าวนะว่าพวกเรา Gamba Osaka มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะประกาศความร่วมมือเป็นพันธมิตรกับทางสโมสรชลบุรี เอฟ ซี จากนโยบายแบรนด์กีฬาที่มอบประสบการณ์ดีที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นจะไม่ได้จำกัดอยู่ภายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นแต่เรานั้นมองไปถึงโอกาสที่จะขยายนโยบายดังกล่าวออกไปสู่ภูมิภาคอื่นๆอีกด้วยโดยพวกเรานั้นรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่างชลบุรี เอฟ ซี ที่มีเป้าหมายในการยกระดับสโมสรสู่ทีมระดับสากล นอกจากนี้ในปี สองพันสิบสี่ มาซาฮิโร่ วาดะผู้อำนวยการสโมสรคนปัจจุบันของเราก็เคยมีประสบการณ์ในการคุมทีมชลบุรี เอฟ ซี ตำแหน่งผู้จัดการทีมและก็ฝากผลงานในฤดูกาลดังกล่าวที่น่าประทับใจทั้งในฟุตบอลลีกและก็ฟุตบอลถ้วยนับจากนี้ไปเรานั้นกำลังจะเริ่มประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมกับทาง Gamba Osaka และยินดีที่จะยกระดับความสัมพันธ์ให้เติบโตไปด้วยกันต่อเนื่องในอนาคตอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ